สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับผม สำหรับ FIFA Online สี่ กับ อ้ายวิทย์ YouTube นะครับผมทั้งเล่นทั้งบรรยาย ครับผม
Number eighteen,
วันนี้
Pepe.
มาในทีมของท็อตแฮมฮอตสเปอร์นะครับผม
nineteen, Sol Campbell.
หรือ
Number fifteen,
ทีมสเปอร์นะครับผมนำทีมโดยเบลนะ
Campbell.
ครับผมกัปตันทีม
Number eight, Carlos Alberto Tevez. Number ten, Lionel Messi.
กำลังเดินลงสนามนะครับ
Number seventeen, Wayne Rooney.
คนเต็มความจุนะครับผม
Number thirty-two, Gareth Bale.
ผู้รักษาประตูคอทัวร์ มาเริ่มเกมกันเลยครับผมวันนี้พบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ เตเวสจ่ายบอลให้เบล เบลคืนให้เตเวสเตเวสไม่ไปล็อก คือให้ลูนี่ลูนี่ไปแล้วครับลูนี่ลูนี่ครับโอ้โหมองแต่ลูนี่จ่าให้เมสซี่เมสซี่ออกให้เตเวสเตเวสยิงทันทีเรียบร้อยครับผมโอ้โห นี่ครับ ความไวของเตเวสครับผม หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับสเปอร์ นำ
Goal scorer for Spurs in the fifth minute,
แมนเชสเตอร์ ซิตี้ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วครับ
number eight, Carlos Alberto Tevez.
การยิง อย่างสุดสวยของเตเวสกับ มิซาโลตามอยู่ ซีดาน ลูนี่หลอกหน่อยนิดนึง จ่ายคืนให้เตเวส เตเวสปล่อยให้เมสซี่ เมสซี่ปล่อยให้ลูนี่ลูนี่ให้เบลเบลดักเข้าในดัก ไปได้ไหมเบลเบลเบลลองอยู่ดักดักโอ้โหโดนสกัดได้ มิซาโลโซเคเบล เปเป้ตันไหม ไม่ผ่านวีเอล่า สูงใหญ่ล่างโย่งครับวีเอล่า เมสซี่จ่ายให้รูนี่รูนี่ให้เตเวสอีกแล้วครับเตเวสหลุดหรือเปล่าโอ้โห ไม่ฟาวล์ด้วยครับโอ้โหสกัดพลาด เกือบไปแล้วครับ ไม่ผ่านโทนี่เอเบร์ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ มาแล้วมิซาโล ยังนำมาอยู่ เซฟไปได้ครับผู้รักษาประตูคอร์ทัว ลูกนี้เป็นลูกเตะมุมครับ คอร์ทัวผู้รักษาประตูชั้นนำของโลกครับ super save อยู่แล้วครับ สุดยอด super save ครับโอ้โห กินยากครับ แมนซิตี้โยนเข้ามา เกือบไปแล้วครับผม คอร์ทัวเตะมา ปล่อยให้มิซาโล จ่ายให้เบลเบลเอาไม่อยู่ครับโดนสกัดออกไปแต่เบลได้ทุ่มเบลทุ่มให้ซีดานซีดานปล่อยบอลออกยาวไป คิดว่าจะให้ใครครับซีดานยังตามมาอยู่ไม่ทันครับ โจดี้อัลแบร์ ไม่ผ่านโซเคมเบลครับ โซเคมเบลจ่ายคืนให้เมสซี่เมสซี่หลอกไหม ซี่จ่ายคืนให้โซเคมเบล โซเคมเบลปล่อยให้เมสซี่เมสซี่ให้โจดี้อัลแบร์ เตเวส ให้ซีดานซีดานไม่ไปหักเข้าขวาซีดานยิงทันทีข้ามคานครับผม เตะจอมเก่าครับซีนาดินซีดานครับ เปเป้ โจดี้อัลแบร์ ทันไหมครับโจดี้อัลแบร์ ของหลังครับผมโอ้โหดักทางได้สุดยอดครับ เตเวสหลอกนิดนึงจ่ายให้ซีดานซีดานปล่อยให้ลูนี่ลูนี่คืนให้วีล่าวีล่าเข้ากลางไว้จ่ายยาวให้ซีดานซีดานคืนให้ลูนี่ลูนี่หักเข้าขวาลูนี่ลูนี่ยิงได้เปล่าลูนี่หักเข้าซ้ายยิงลูนี่โอ้โหครับผม ลูนี่ใจเย็นเกินครับโอ้โห ลูกนี้ครับถือว่าเรียบร้อยไปแล้วครับ เตะออกไปเฉยครับเอาความสะใจครับลูนี่ ยิงเบาๆก็เข้าแล้วครับผมลูกนี้ เผอิญผมวิทย์ ยูทูบ นะครับทั้งเล่นทั้งภาคครับ มาเวียล่า เปเป้ เปเป้ตามอยู่ครับ เอ้า ไม่รู้กันอ้าวลูกนี้ไม่นะครับลูกนี้เป็นลูกล้ำหน้าครับผม โอ้โหแมนซิตี้ดีใจเกอร์แล้วครับ เป็นลูกล้ำหน้าครับผมอืมน่าเสียดายครับ อย่างหนึ่งประตูต่อศูนย์อยู่นะครับ ดูลูกล้ำหน้าครับ หนึ่งตัวเลยครับผม ล้ำหน้า คอตัวเป็นคนเตะนะครับ คอตัวเตะวางยาวขึ้นไปนะครับ ไม่ผ่านกองหลังของแมนซิตี้ โซเคมเบลล่างใหญ่ครับผ่านไหมโซไม่ผ่านโซเคมเบล วิ ว่าไงโจดี้เอลแบร์ เปเป้ไม่ผ่านเวียร่าอือครับเปเป้กับเวียร่าช่วยกันดีไงครับ เมสซี่ ว่าจ่ายให้เอลแบร์ติดอีก ตามมา โซเคมเบลโอ้โหแมนซิตี้ เข้าใกล้ผู้รักษาประตูไม่ได้ครับผม
The fourth official has indicated at least three minutes of added time. Three minutes.
โอ้นี่ จ่ายทันไหมอือเกือบไปแล้วครับผม ยังหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับทดเวลาบาดเจ็บสามนาที เวลา หมดเวลาครึ่งแรกครับผม มาชมครึ่ง
Substitution
หลัง กันต่อครับผมแมนซิตี้เปลี่ยนตัวออกครับ
going on the field is number twenty-two.
เปลี่ยนกองหน้าลงมา ครึ่งหลังเจอกันต่อครับโรนี่ จ่ายให้เตเวส เตเวสปล่อยให้ซีนาดินซีดาน ซีดานกระชากไปเองแต่จ่ายให้รูนี่รูนี่มองตึกเตเวส เตเวสโดนกระแทก ไม่ผ่านโจดี้อแบร์ มิสโลจ่ายคืนให้เบลเบลคืนให้โจดี้อแบร์ ซีดานซีดาน จ่ายให้ลูนี่ลูนี่ยิงลูนี่ ผลสไลด์ครับ ไม่ผ่านกองหลัง ลูนี่ให้เมสซี่เมสซี่ปล่อยให้เปเป้ เปเป้คือให้เบลล้ำหน้าแล้วบอกครับไม่ล้ำโอ้โห ยังหลอกได้อีกยังไปครับไปแล้วครับเบลเบลจ่าย มุมแคบครับ ยังไม่ลูกเตะมุมครับ แต่เวทจ่ายบอลให้เมสซี่ เมสซี่เล่นมุมแคบได้ไหมอ้าว เมสซี่ จ่ายให้ซีดานซีดานยิงทันทีเรียบร้อยครับผมโอ้โห นอกเขตโทษครับซีดานยิงไกลตรงนี้อย่างสุดสวยครับ สองศูนย์ ครับสเปอร์ ยิงแมนซิตี้ไปแล้ว สองศูนย์ ครับผม แมนซิตี้ว่าไงครับ ไตเวส จูดี้เอเว มิซาโลไม่ผ่านลูนี่ ลูนี่วันนี้ขยันจริงๆครับ เตเวส ให้เมสซี่เมสซี่คืนให้เวียร่าเวียร่าจ่ายให้ลูนี่ลูนี่เตะมันตะโกน ซีดาน โดนซีดานโอ้โหดูความแข็งแกร่งแกร่งของซีดานครับ เบล เบลให้มิซาโลมิซาโลจ่ายคืนให้เบลไปแล้วครับเบลหลุดไปแล้ว เบลก็ชากไปแล้วครับติดไตเส้นไปแล้วเบล เบลโดนเสียบครับผมจุดโทษแน่นอนครับตรงนี้โอ้โหครับผม แมนซิตี้ยอมเสียจุดโทษแล้วครับผม สไลด์เบลครับผมโอ้โห ลูกจุดโทษครับผม ดูภาพช้าครับ อืม ให้ลูนี่เป็นคนยิงครับ ดูเถอะลูนี่จะยิงประตูให้กับสเปอร์ได้หรือเปล่าครับ ลูนี่จะยิงไปทางขวาของลูกสาวประตูยิงลูกนี้เรียบร้อยครับผมโอ้โห สามศูนย์ครับ รูนี่ครับ โอ้โห สุดยอดเวนรูนี่ครับเมสซี่อุ้มเลยครับโอ้โห สุดยอด ดูครับ สามประตูต่อ ศูนย์ครับ
Goal scorer for Spurs in the sixty-sixth minute, number seventeen, Wayne Rooney.
แมนซิตี้ยังบุกอยู่ครับยังไม่ท้อ เตเวส ให้เปเป้ เวล่าให้เตเวส ซีดานยังเล่นอยู่ครับซีดาน หลอกนิดนึงอ้าวโดนซีดานโดนแซะครับ ยังไม่ฟาว โซเคเบล ยังไม่ผ่านเวล่า โซเคเบลจ่ายให้เปเป้ เมซาโล เตเวส เตเวสปล่อยยาให้ลูนี่ลูนี่คืนให้ซีดานซีดานหลอกนิดนึง ซีดานให้ไหมซีดานให้ลูนี่เหมือนเดิม ลูนี่ไปเองครับ จ่ายคืนให้เตเวสเตเวสยิง ต้องข้ามขอเวลานอกครับ นี่ครับบอลออนไลน์ครับผม บางทีทีมไม่สามารถจะ ทนสู้ได้ก็ต้องมีการขอเวลานอกนะครับผมเพื่อการเปลี่ยนเกมเปลี่ยนเทคนิค หรือไม่ก็ ให้ผู้ต่อสู้ ฝั่งตรงข้าม เสียเกมนะครับผม โอเคครับเจอกันต่อครับ เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งนะครับผม ที่ทำให้ผู้ต่อสู้ ไม่ให้เล่นเร็วจนเกินไปนะครับผม สุดยอดผู้รักษาประตูครับ สามประตูต่อศูนย์ครับสเปอร์นำ เตเวสจะเป็นคนเตะมุมแต่สั้นๆให้เมสซี่ เมสซี่ปล่อยยาให้เปเป้เปเป้คืนให้เบลเบลหลอกเข้าซ้ายเข้าขวาอ่ะผ่านเบลไม่ได้ครับ เวล่าวิ่งตามไปครับ ของหลังขึ้นมาสูงเลยวีเอล่า โดนหลอกไหม ร่างใหญ่นะครับเวียร่าสามตัวต่อศูนย์ครับไม่ผ่านมิซาโลมิซาโลจ่ายให้เบล โจดี้เอลแบร์จะไปเองหรือเปล่าโจดี้เอลแบร์ไปเองครับกองกลางโอ้ยยาวไปป่ะครับ โอ้โห ลากซะยาวเลยครับตรงนี้ เอเวสตามไป ว่าไงโซเคมเบลสกัดไว้ได้ไม่ผ่านเปเป้เปเป้ให้เมซาโลเมซาโลจ่ายเบล เบลกระชากอีกรอบหนึ่งครับไต่เส้นไปแล้ว หลอกกระชากไปแล้วครับเบลสุดยอดครับ เบลไต่เส้นเลยครับ เบลเบลไปแล้วครับหลอกนิดนึงโอ้โห ไม่ฟาวครับโดนเสียบ สามประตูต่อศูนย์ครับเตะโดยเตเวส เตเวสจ่ายไปให้เมสซี่ เมสซี่ยิงเลยครับ นี่ไม่ลูกเตะมุมไหมครับ เตเวส ให้โซเคนเบล อ้าวไม่ผ่านอีก
The fourth official has indicated at least three minutes of added time.
แมน ซิตี้ได้ลูกนี้หลุดมาได้ประตูหรือเปล่าครับไม่ผ่านโอ้โห ตีไข่แตกไม่ได้ครับแมนซิตี้ ลูกนี้หลุดเดียวเลยครับ ยังไม่ได้ประตูครับไข่ยังไม่แตก โชคไม่ดีของแมนซิตี้ครับคอทัวเตะไปครับการทดเวลาสามนาทีไม่รู้จะหมดเวลาหรือเปล่าหมดเวลาครึ่งหลังครับผม สามประตูต่อศูนย์ครับสเปอร์ชนะ แมนซิตี้ไปครับผม โอ้โห เปิดชนะในบ้านครับวันนี้ สำหรับวันนี้นะครับผม ไอวิทย์ YouTube นะครับเป็นผู้บรรยายทั้งเล่นนะครับผม โปรดติดตามช่องด้วยนะครับผม เพื่อจะได้ทำคลิปดีๆคลิปใหม่ๆให้ดูครั้งต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ไอวิทย์ YouTube สวัสดีครับ